เรามาดูคอร์ด N6 กันนะครับ ความหมายสั้นๆนะครับของคอร์ด N6 ก็คือคอร์ดที่ 2 ของคีย์นั้นๆนะครับ ที่เอามาทำเป็น major นะครับ ทางคีย์ major ก็คือลดตัวที่ 1 และ 5 นะครับ ทาง minor ก็คือลดแค่ตัวที่ 1 อย่างเดียว ยกตัวอย่างเช่นคีย์ C นะครับ คอร์ดที่ 2 คีย์ C ก็คือ D F A นะครับ ก็จะเป็น D flat F A flat ส่วน A minor นะครับ คอร์ดที่ 2 ของ A minor ก็คือ B D F ที่จะลดก็คือตัวที่ 1 นะครับ ก็จะได้ B flat D F พอรูปแบบคอร์ดกลายเป็น major ก็จะใช้ชื่อว่า N6 นะครับ จะไม่ได้ใช้คำว่าคอร์ด2 major นะครับ และก็อย่าลืมนะครับว่า N6 เนี่ย ตัวเลข 6 เนี่ยก็คือการพลิกกลับครั้งที่ 1 นะครับ ที่จะกลายเป็น F D flat A flat และ D B flat F นะครับ ส่วนทีนี้นะครับ ก็จะใส่ลงไปในเพลงที่ง่ายๆเลยนะครับ N6 เนี่ยก็จะเอาส่งในคอร์ดเฉพาะคอร์ดที่ 5 เท่านั้นนะครับ เหตุผลเดียวกับ Augmented 6 นะครับ เพื่อที่จะทำการส่งไปคอร์ดที่ 5 เพียงแค่ครึ่งเสียง เดี๋ยวผมจะมีตัวอย่างในเพลงนะครับ เตรียมรับชมรับฟังได้เลยครับ